เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะดาร์คฟัมเบอรี่ตอนนี้ผมก็จะมารีวิว seed นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลย seed ที่จะมารีวิววันนี้นะฮะจะเป็น seed ของหมู่บ้าน NPC นะฮะ ซึ่งติดกับแม่น้ำนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้ว seed ก็พิมพ์ตามผมนะฮะ อ่า ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขแบบงงๆนะฮะ ก็ create world นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะก็ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะกระตุก โอเค ก็หายกระตุกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง อืม ก็นะฮะ อืม ลื่นจังเลยวันนี้ ก็ หมู่บ้าน NPC ในนี้นะ ก็จะมี บ้านแล้วก็อะไรปกตินะครับ อืม อ่า แล้วก็ผมจะบอกนิดนึงว่า เดี๋ยวผมหาก่อน ต้นไหนวะ อ๋อต้นนี้นะฮะ ก็สำคัญนะฮะ ที่ต้องการอยากได้เพชรนะครับ ก็ขุดลงไปนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ขุดลงไปนะบล็อกนี้แหละ ขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ จน ไม่ไม่มีไม่มีลาวาแน่นอน ก็ขุดลงไปเรื่อยแล้วก็จะเจอเพชรนะครับ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้พูดครับบ่อยนะพอดีติด <laughs> ก็อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ description นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันก็ ติดตามไว้จะได้ดูคลิปใหม่นะฮะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูของในกล่องก่อน สำหรับซีนี้นะฮะ ของในกล่องก็จะเป็นอ่า มีกางเกงเหล็ก แล้วก็ดาบเหล็ก แล้วก็ของอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาทำอะไรดีๆ จะมีเปล่าวะ เออ นะฮะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ นะฮะ ก็ไปเปลี่ยนทรงผมมาด้วยนะ แอบแบ๊วเลย <laughs> สีแดงจืดจารัด ไปฮะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ